อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราขับรถไปอยู่ดีๆแล้วเราดันไปเจอ สิ่งสิ่งหนึ่งกำลังจะข้ามถนนน่ะทำยังไงอ่ะพลเมืองดีก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
เออ น้องใบตอง
ใครเห็นแบบนี้ก็ต้องชะลอรถใช่ไหมคุณ
เล่าเรื่องงูอีกแล้ว
งูอีกแล้วแล้วนี่เป็นใหญ่ด้วยพี่เหลือมมาแล้ว
จริง
อุ๊ย
พี่เหลือมกำลังจะเลื้อยเลื้อยเลื้อยข้ามถนนค่ะ
อุ้ย
ค่อยๆผ่านไปผ่านไปโอ้โหคุณค่ะเอาจริงๆนะถ้ามาเร็วๆนี่ไม่รู้เหมือนกันนะมองเผินๆเหมือนขอนไม้อยู่นะเพราะใหญ่มากเลยอ่ะต้องบอกเลยนะว่าเหลือมเนี่ยตัวใหญ่มากนะคะตัวเนี้ยแล้วก็คงจะเลื้อยข้ามฝั่งเหมือนจะเข้าป่าแหละก็คงจะหาป่าอะไรอย่างเงี้ยดีนะมีพลเมืองดีมาเห็นก็เลยมาช่วยโบกรถ
โอ้ จริง ก็ใช่ อืม
ให้นะคะเนี่ยพลเมืองดีคือไม่ได้มาอุ้มงูพาไปนะคือเขามาโบกรถกันรถกันรถจะเหยียบงูไม่งั้นกับดาว
ค่ะ
อ๋อ
งูแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ใช่ไหมคะคือชาวเน็ตเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกับความแบบว่า
นั่นน่ะดิ
มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมโลกของพลเมืองดีกลุ่มนี้นะคุณเนาะช่วยพาน้องข้ามถนนน่ะบางคนถามว่าน้องเลื้อยถึงไหมถึงฝั่งไหม
ครับ อืม
เจ้าของคลิปเขาก็ตอบกลับว่าถึงจ้า แต่อย่างนี้น้องอ่ะปลอดภัยแต่ว่าโดนรถชนด้วยนะ
อุ๊ย
โอ้โฮ
มีรถชนด้วยแต่ปลอดภัยดีอ่ะก็โล่งอกไปว่าที่น้องยังปลอดภัยเนาะเราสามคนก็ชื่นชมด้วยนะคะพลเมืองดีช่วยเหลือพี่เหลือมตัวนี้ให้เขาแบบว่ากลับคืนสู่ป่าไปได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าเข้าป่าหรือเข้าบ้านใครอันนี้ไม่
โอ้ย อ้าว
วาย
แน่ใจ
ก็
เฮ้ย
ก็อย่าไปเข้าบ้านใครแล้วกันนะลูกนะจะได้แบบกลับสู่ธรรมชาติได้นะคะแล้วก็ขอบคุณ
ใช่ไหม
TikTok ของผู้ใช้งานท่านนี้ด้วยค่ะ
ครับ